วันนี้เข้าครัวนะคะ เราจะกินแจ่วหมูนะคะตำหมูก่อนนะคะ มะกอก็มีนะคะ แต่ไม่ได้ตำค่ะวันนี้ ตำหมูได้สักพักแล้วก็ใส่พริกป่นนะคะ พริกป่นค่ะ ใส่พริกป่นลงไปนะคะ หนึ่งช้อนดำนี่แหละค่ะ สองก็ดีนะคะ กำลังดี ตำต่อนะคะ เสร็จแล้วได้แบบนี้แล้วนะคะ ใส่น้ำต้มสุกลงไปนะคะทีนี้ ใส่ให้มันพอดีพอดี ใส่เบิร์ดนี่บอก
ก็ลองใส่ดูก่อน แล้วคนดูก่อนให้มันพอดีเนาะ ถ้าใส่เยอะเดี๋ยวมันจะ ไม่ข้น
เลยพอดีค่ะ
แต่ว่าสงสัยประมาณนี้ อืม เออพอดีข้นดี ชิมดูรสชาติน้ำตาลไม่ใส่ใส่หลายใส่เยอะ
จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ค่ะได้แบบนี้แล้วนะคะ ก็ชิมนะคะทีนี้ ผงชูรสยังไม่ใส่นะคะ ชิมดูก่อน อืม จางค่ะ ใส่ใส่น้ำปลาลงไปก่อนนะคะ มันจาง ผงชูรสเล็กน้อย เพิ่มความนัวอายิโนโมโตะ คนค่ะ อืม แซ่บแซ่บ เรื่องรสมือ ชิมอีกรอบ
ใส่หอม
ใส่หน้าเลยอะ
อืม
รสเดียวหรือจาง
อันนี้พอแล้วเกี่ยวเนี่ยมันจะเผ็ดจะเค็มนะไม่เกี่ยวกับมะนาวนะไม่ใช่ลาบเกี่ยว
น้ำไม่ใส่เยอะ
ที่ไหน
เอาน้ำของผม ก็ใส่พริกใส่หอมลงไปนะคะ
ใส่ไปถูกกระเทียมต้มน้ำน้อย
หอมค่ะ
แต่มันต้องเอาไปข้นๆ เดี๋ยวมันจะข้นนะ
สวยงาม เฮ้ย โอ้น่าอร่อยมากเลยนะคะ แต่แซ่บแซ่บแซ่บเลยนะทำเอาเบียร์ ที่ดีก็ได้เลย ผักไปช่วยจ้า แจ่วหมูของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นไงคะ น่าทานนะคะ กินกับแตงกวาค่ะ อร่อยค่ะ